สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพามาชมต้นโหระพานะคะ โหระพาที่ว่าธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ เห็นมีหลายคนบอกว่าปลูกแล้วก็ตายนะคะ ต้องปลูกใหม่ เขาบอกว่าออกดอกแล้วมันตาย แล้วเราต้องปลูกใหม่เรื่อยๆ จริงๆแล้วเรามาดูกันค่ะว่าทำยังไงให้ปลูกครั้งเดียวแล้วกินได้ตลอดไปนะคะ มาชมกันค่ะ ธรรมชาติของต้นโหระพานะคะ พอต้นเขาโตเต็มที่แล้วมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ เขาก็จะออกดอกเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่หลังจากออกดอกแล้วเขาก็จะโทรมนะคะ แล้วก็ตายในที่สุดค่ะ ทีนี้เราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากปลูกอะไรบ่อยๆนะคะ แต่ว่าอยากให้เขาแบบว่าเก็บกินได้นานๆ โดยปลูกครั้งเดียวแล้วกินได้ตลอดไปเลยนะคะ เราก็เลยลองทำการตัดดอกทิ้งค่ะ เมื่อเขาออกดอกนะคะ เราก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เพราะว่าเราอาศัยกินใบนะคะ เราไม่ได้กินต้นเขานะคะ เวลาเขาออกดอกมีดอก ดอกเขาจะทำให้ต้นเขาโทรมค่ะ แล้วบางทีก็จะมีพวกแมลงเพลี้ยอะไรเนี่ยนะคะ ทำให้ใบเขาไม่สวยนะคะ ทำให้โทรมนะคะ เราก็ต้องตัดดอกทิ้งนะคะ ต้นนี้เราปลูกมาประมาณปีกว่านะคะ เราไม่ได้ปลูกใหม่นะคะ อันนี้เป็นต้นที่เกิดจากการชำค่ะ ไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะคะ คือไปซื้อของกินซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้ออะไรมาแล้วเขาแถมมาอย่างเงี้ยค่ะ ก้านสองก้านเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เอามาปักข้างๆครัวนะคะ ปักไปปักมาก็เกิด เกิดง่ายค่ะ ต้นโหระพา พอปักเขาเกิดเสร็จปุ๊บ เขาออกดอกทีแรกก็ทำท่าเหมือนจะตายค่ะ ต้นเล็กๆไม่ใหญ่มากค่ะเราก็เลยตัดดอกทิ้ง พอตัดดอกปรากฏว่าเขาแตกออกเรื่อยๆค่ะ พอแตกออกมาปุ๊บมียอดเขาก็ออกดอกอีกค่ะ เราก็ตัดดอกทิ้งอีกค่ะ ไปเรื่อยๆ พอตัดดอกทิ้งเขาก็ออกยอดใหม่นะคะ ปรากฏว่าตัดไปตัดมาต้นเขาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากทีแรกไม่มีโหระพากินต้องซื้อเขานะคะ ตอนนี้มีโหระพาแค่ต้นเดียวค่ะ กินไม่ทันค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้กินโหระพาทุกวันนะคะ เราก็บางวันเรานึกอยากผัดอะไรเอามาใส่โหระพาใส่แกงใส่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เด็ดนิดๆหน่อยๆนะคะ ปลูกกินเองนะคะ เราเดะเล็มเอาดอกเขานะคะ ตัดออกให้หมดเลยค่ะ พอเขาแตกออกใหม่ เขาก็จะจะได้ยอดแบบสวยๆอะค่ะ กินอ่อนๆสวยๆหอมๆนะคะ ปีกว่าแล้วค่ะ ถ้าเราตัดแต่งอย่างนี้เรื่อยๆนะคะทุกรอบที่เขามีการออกดอกนะคะ ก็จะทำให้เรามีโหระพากินได้ตลอดไปเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องปลูกใหม่นะคะ แล้วก็รดน้ำเขาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกเป็นบางครั้งนะคะ เพียงเท่านี้เองค่ะ เคล็ดลับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ